สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวพาชม ครับ เอากล่องจากโรงงานนะครับ มาเฮ็ด เป็น กรงครับกรงอนุบาลครับ กรงเลี้ยงลูกไก่นะครับเลี้ยงลูกไก่ลูกเป็ดนะครับ นี่นะครับลูกไก่ลูกเป็ดนะครับเป็นการที่ว่า เอามาเลี้ยงนะครับ โดย ดัดแปลงนะครับ พี่น้องดัดแปลง ด้านข้างก็ตัดออกนะครับ แล้วก็ใส่ตะแกรงเหล็กนะครับ ฝาปิดนะฝาปิดนี่ก็ตัดนะครับ ใส่บานพับนะครับ หมูจับ ติดหลอดไฟพร้อมนะครับ ติดหลอดไฟพร้อมเลย ครับผม นี่แหละครับผม ตรงขอบเหล็กเนี่ย ตรงขอบเนี่ยมีเหล็กอย่างดีเลยครับเหล็กฉากอย่างดีเลย บ่เป็นสนิมพร้อมนะครับ บ่เป็นสนิมพร้อมเลยครับ ปกติโรงงานเขาจะทิ้งนะครับ นี่ก็ขอซื้อเขา ขอซื้อมา กล่องละร้อยนะครับ นี่นะครับ ประหยัดเลยนะครับผม แล้วก็ ดีพร้อม งามพร้อมนะครับ นี่นะครับ คือกันครับ ติดหลอดไฟพร้อมนะครับ ครับผม สวยครับผม โอเคครับพี่น้อง